จ๊ะเอ๋ แอบอยู่ในกอผักบุ้งนี่เอง หืม เจ้ากบน้อย เนี่ยแม่โยนกอผักบุ้งไว้ให้ เต็มสระเลย หืม เจ้ากบน้อยชอบเหรอลูก ไม่หนีไปไหนแล้ว อยู่ที่นี่ปลอดภัยดีนะครับ หืม อยู่ที่นี่นะลูกนะ อย่าหนีไปไหนนะ หนีไปที่อื่นเดี๋ยวคนอื่นจับกินน่ะ อยู่ที่นี่แม่ไม่จับกินนะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ นะ จ๊ะเอ๋ คุ้นแล้ว ไม่กระโดดหนีแล้ว